สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นวิชาเสริมทักษะคณิตศาสตร์ เราจะเรียนในเรื่องของการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันอ่ะ นักเรียนดูที่ใบงานนะคะ คุณครูมีโจทย์ทั้งหมด สิบ ข้อ คุณครูจะพาทำ คุณครูจะพาทำข้อคี่นะคะ ข้อคี่คือข้อข้างหน้าเนาะพานักเรียนทำข้อคี่หรือข้อข้างหน้านะคะ แล้วข้อคู่ข้อข้างหลังนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนลองทำเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลิงก์แบบฝึกหัดนะคะ คุณครูก็จะส่งให้อ่ะมาดูค่ะ เริ่มที่ข้อแรกนะคะอ่ะเศษส่วนไม่เท่ากัน นักเรียนเห็นไหมคะ มันเป็นเศษห้าส่วนแปดลบเศษหนึ่งส่วนสี่ ปกติแล้วถ้าตัวส่วนหรือตัวข้างล่างเท่ากันนี้เราจะเอาตัวข้างบนทำไมกันได้เลย ลบกันได้เลยใช่ไหมคะ แต่เมื่อตัวข้างล่างค่ะ ตัวส่วนข้างล่างไม่เท่ากัน เราก็ต้องทำตัวส่วนข้างล่างให้เท่ากันก่อน โดยการพิจารณาค่ะ แปดกับสี่ นักเรียนคิดว่าจะทำตัวไหนให้เท่ากันได้อ่ะ ถ้าจะทำแปดให้เท่ากับสี่ ตรงนี้นะคะ จะทำแปดให้เท่ากับสี่ มีทางเป็นไปได้ไหมคะ ถ้าจะเอาอะไรไปคูณให้ได้สี่ มีไหม ไม่มี ดังนั้นมาดูที่ตัวเลขสี่ค่ะสี่คูณอะไรถึงจะได้แปด อ่ะลองท่องแม่สูตรคูณค่ะ สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่คูณสองได้แปด เห็นไหมคะ ดังนั้นสี่ต้องคูณด้วยสอง เมื่อสี่คูณด้วยสอง ข้างบนก็ต้องคูณด้วยสองนั่นเอง เห็นไหมคะ คุณครูพาทดแบบนี้เนาะ อ่ะ คูณแล้วได้เท่าไหร่มาดูกันค่ะ หนึ่งคูณสองได้เท่าไหร่คะหนึ่งคูณสองก็ต้องได้สองส่วนด้วยสี่คูณสองได้แปด เห็นไหมคะ ตอนนี้เห็นไหมคะ เราดูแค่ตรงนี้นะคะ เป็นเศษห้าส่วนแปดลบเศษสองส่วนแปด ตัวส่วนทำไมกันแล้วคะ เท่ากันแล้ว เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็เอาตัวเศษข้างบนทำไมกันได้เลย ลบกันได้เลยห้าลบออกสอง ห้าลบออกสองเหลือสาม ส่วนเท่าเดิมคือเท่าไหร่คะ แปด เห็นไหมคะ ส่วนเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ถ้ามันเท่ากันแล้ว เราก็ตอบอันเดิมได้เลย มาดูข้อที่สามค่ะ ข้อคี่เนาะ ข้อคู่จะให้ทำเอง ข้อที่สาม ส่วนเท่ากันไหมคะ ไม่เท่า เจ็ดกับยี่สิบแปดดูแค่นี้ก็รู้แล้วค่ะว่าไม่เท่า ดังนั้นค่ะนักเรียนเจ็ดกับยี่สิบแปดนักเรียนจะทำอะไรให้เท่ากันทำเจ็ดให้เท่ายี่สิบแปดหรือทำแปดให้เท่ากับเจ็ดอะไรมันจะง่ายกว่ากันคุณครูแนะนำนะคะทำตัวที่น้อยให้เท่ากับตัวที่มากจะง่ายกว่าดังนั้นมาดูที่เจ็ดค่ะ เจ็ดคูณอะไรได้ยี่สิบแปดนะคะลองท่องแม่สุคูณดูเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดเห็นไหมคะเจ็ดคูณสี่ถึงจะได้ยี่สิบแปดเมื่อตัวล่างคูณด้วยสี่ตัวบนก็ต้องคูณด้วยสี่นั่นเองค่ะอ่ามาดูค่ะสามคูณสี่ได้สิบสองส่วนด้วยเจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปดเห็นไหมคะได้ยี่สิบแปดเท่ากันแล้วก็กลายเป็นเอาเมื่อตัวส่วนคือยี่สิบแปดเท่ากันแล้วเห็นไหมคะก็เอาตัวเศษหรือตัวข้างบนมาลบกันสิบสองลบสิบเหลือ สองส่วนเท่าเดิมคือเท่าไหร่คะยี่สิบแปดนั่นเองอ่ะไปดูข้อต่อไปค่ะข้อห้า ส่วนเท่ากันไหมคะไม่เท่าตัวหนึ่งเป็นสี่ตัวหนึ่งเป็นสิบสองจากที่ครูแนะนำทำตัวน้อยให้เท่ากับตัวมากจะง่ายที่สุดนะคะดูที่สี่ค่ะสี่คูณอะไรได้สิบสอง สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสองอ่าเห็นไหมคะได้สิบสองแล้วสี่คูณเท่าไหร่นะ สี่คูณสามได้สิบสองแล้วค่ะดังนั้นข้างล่างคูณสามข้างบนก็ต้องคูณด้วยสาม สามคูณสามได้เท่าไหร่ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้าได้เศษเก้าส่วนสิบสองอ่ะลบกันลูก ส่วนเท่ากันแล้วค่ะตัวเศษหรือตัวข้างบนลบกันได้เลยค่ะเก้าลบเจ็ด มีอยู่เก้าลบออกเจ็ดเหลือ สองส่วนด้วยค่ะตัวส่วนคือเท่าไหร่ เหมือนเดิมคือสิบ สองเห็นไหมคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ตัวส่วนไม่เท่ากันเหมือนเดิมค่ะทำตัวน้อยให้เท่ากับตัวมากนะคะจะง่ายกว่านะคะอ่าคูณเลยค่ะลองหาดูซิหกคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ได้ยี่สิบสี่เห็นไหมคะหก สี่ได้ยี่สิบสี่ดังนั้นหมายความว่าหกต้องคูณ สี่ถึงจะได้ยี่สิบสี่เมื่อหกคูณสี่ตัวบนคือห้าก็ต้องคูณด้วยสี่ด้วยค่ะห้า สี่ได้ยี่สิบส่วนด้วยหกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่คำตอบข้อนี้คือยี่สิบลบสิบ เอายี่สิบลบสิบห้าเพราะส่วนมันเป็นเท่าไหร่แล้วคะส่วนมันคือยี่สิบสี่แล้วยี่สิบลบสิบห้าเหลือ ห้านั่นเอง ข้อที่เก้าข้อสุดท้าย สองลบเศษเจ็ดส่วนเก้าอ้าวเป็นสองมาตัวเดียวๆแบบนี้ มีส่วนไหมนะสองที่จริงสองมีส่วนนะคะ ส่วนของสองคือส่วนหนึ่งค่ะ ส่วนของสองคือส่วนหนึ่งนะคะ เมื่อเป็นส่วนหนึ่งเขาเลยไม่นิยมเขียนกันนะคะ แต่ที่จริงตัวเลขโดดๆแบบนี้มีส่วนไหม มีมันคือส่วนหนึ่งอ่ะหนึ่งกับเก้าค่ะ จะทำหนึ่งให้เท่ากับเก้า หนึ่งคูณอะไรถึงจะได้เก้าคะหนึ่งก็ต้องคูณเก้านั่นเอง เมื่อหนึ่งคูณเก้า สองก็ต้องคูณเก้าด้วยค่ะ คูณได้เป็นสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก สอง เก้า สิบแปด เห็นไหมคะ สอง เก้า ได้สิบแปด ส่วนด้วยหนึ่งคูณเก้าก็ต้องได้เก้านั่นเอง เป็นส่วนเก้าเท่ากันแล้ว เมื่อได้ส่วนเก้าเท่ากันแล้ว นักเรียนเขียนรอก็ได้ค่ะ เป็นสิบแปดลบเจ็ด สิบแปดลบออกเจ็ด เหลือสิบเอ็ดนั่นเอง เห็นไหมคะ ถ้าเป็น ถ้าไม่มีส่วนมาให้ ก็ให้เรารู้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง เห็นไหมคะ การลบมันก็ไม่ได้ยาก ขอเพียงนักเรียนทำส่วนให้เท่ากัน จากที่ครูแนะนำนะคะ แบบใบงานนี้นะคะ ให้ดูที่ตัวน้อยค่ะ ส่วนที่น้อยเนาะ ทำหาตัวคูณส่วนที่น้อยให้เท่ากับตัวที่มากค่ะ นักเรียนเสร็จพอส่วนเท่ากันแล้ว นักเรียนก็จับตัวเลขด้านบนนะคะ หรือตัวเศษข้างบนนะคะ ก็จับลบกันได้เลยตามปกติอ่ะคุณครูพาทำห้าข้อแล้วนะคะ นักเรียนทำเองอีกห้าข้อนะคะ ก็คือข้อคู่นะคะ ข้อสอง ข้อสี่ ข้อหก ข้อแปด ข้อสิบ เอ่อ <coughs> เอ่อ เดี๋ยวครูส่งลิงก์ให้นะคะ ก็คือทำในลิงก์เลย ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาเสริมทักษะคณิตศาสตร์เนาะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ